สวัสดีค่ะ พี่จ๊ะเอ๋ค่ะ ผู้จัดการ อีซูซุสยามซิตี้สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้พี่จ๊ะเอ๋พามาดูอาณาจักรรถทำเงินของเรานะคะ ว่าทำไมรถตู้ทึบของเราถึงได้ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า วันนี้เรามีรถสองคันนะคะ เป็นรุ่น Spark B หนึ่งจุดเก้า Gen ทู นะคะ กับ Space Cab S หนึ่งจุดเก้า Spark หนึ่งจุดเก้า รุ่น B ถ้าจะดูกันให้ชัดนะคะ รุ่น B แตกต่างกับรุ่น S ยังไง เครื่องยนต์เหมือนกันนะคะ เป็น Gen ทู เหมือนกัน แต่ว่ากระจังหน้าแล้วก็ออปชันข้างในแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะสำหรับวันนี้เราพามาดูตัวนี้ก่อนนะคะ ตัว B ค่ะ กระจังหน้าสีดำนะคะ มาเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นกระทะล้อนะคะ ขนาดยาง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ เป็นยาง Bridgestone เหมาะสำหรับการบรรทุกมากๆ รุ่น Spark นะคะ พามาดูภายในกันนิดนึงแล้วกันค่ะ ตัวนี้นะคะเบาะแยกแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นภายในวิทยุหนึ่งดินนะคะ สำหรับหลังคานะคะ มีจุดเด่นก็คือสยามซิตี้เนี่ยเราผลิตหลังคาเองติดตั้งเองนะคะ โดยการติดตั้งเนี่ยติดตั้งที่ศูนย์บริการ เพราะฉะนั้นการรับประกันจะรับประกันให้กับลูกค้าที่ออกรถกับเราไปนะคะ หนึ่งปี ถ้ามีปัญหาในการรั่วซึมเข้ามาที่ศูนย์บริการของเราได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญความหนาคือสิ่งหนึ่งที่ที่อื่นไม่มีนะคะ ที่นี่เราให้ได้มากกว่า เราผลิตเองความหนานะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด มิล เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันไม่มีรอยยึกยิกเลยนะคะ มันจะเรียบเนียน ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งข้อนะคะ ที่ทำให้เราขายดี ถ้าลูกค้าเห็นแล้วเนี่ย ประทับใจทุกรายนะคะ ด้วยความแข็งแรงของเขา พาไปดูภายในกันค่ะ ภายในนะคะ เราบุไม้อัดนะคะ ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าด้วยนะคะ เผื่อว่าอะไรไปกระแทกเนี่ย ก็จะได้มีตัวบัง ไม่โดนกับตัวอลูมิเนียมข้างๆนะคะ แข็งแรงค่ะ ถ้าลูกค้าที่บรรทุกไม่หนักนะคะ ก็จะเลือกเป็นตัว Space Cab ก็ได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยรถรุ่นนี้นะคะ ก็มาใหม่ๆเอี่ยมเอี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้คือถ้าวันหนึ่งวันข้างหน้าถ้าเราไม่ได้บรรทุกหนักนะ ตัวนี้ก็แนะนำเลย เพราะว่าวันข้างหน้าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำเกี่ยวกับการบรรทุกแล้วใช่ไหมคะ ไม่ได้ใช้งานในเรื่องของการบรรทุก เราก็สามารถที่จะถอดหลังคาแล้วก็ใช้โดยสารได้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Gen ทู เหมือนกัน ดูข้างในกันค่ะ ภายในคล้ายกันนะคะ สีบรอนซ์เงินเหมือนกันสีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลง่ายแล้วก็ ขายดีเหมือนกันนะคะ มาค่ะ นะคะการประกอบก็การรับประกันเหมือนกันเพราะว่าสยามซิตี้จัดให้นะคะความแข็งแรงความสวยนะคะความทนทานนี่คือสิ่งหนึ่งนะคะที่เราตั้งใจที่จะมอบให้กับลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่สนใจในรุ่นของตู้ทึบนะคะมาเลือกซื้อที่สยามซิตี้ไม่ผิดหวังแน่นอนด้วยการรับประกันและคุณภาพงานประกอบของเรานะคะ วันนี้จบรีวิวแค่นี้นะคะวันหลังเราเจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ